สวัสดีค่ะ พบกับโฟกัสนะคะ กับเล่าข่าวบันเทิงวันนี้จ้า บี้คนจริง สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ เจอตั้มเนี่ยโทรไปบอกว่าไม่มีงานเลย ขอยืมเงินก้อนใหญ่นะคะ ว่าจะไปทำช่อง YouTube ของตัวเอง ตั้มถึงกับร่ำไห้นะคะ พร้อมกับเฉลยสุดพีคค่ะ เรื่องราวจะเป็นยังไงเนี่ย เดี๋ยวเราไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยค่ะ เงินเท่านี้ถามว่ามากไหม มันก็มากนะคะ แต่ก็ไม่มากนะ บี้สุกฤษฎิ์วิเศษแก้วข่าวคนจริง สองพันยี่สิบเอ็ด ตั้มวราวุธค่ะ โทรมาไม่มีงานขอยืมเงิน สามแสน บาท เพื่อที่จะลงทุนทำธุรกิจช่อง YouTube ของตัวเองนะคะ งานนี้มีร่ำไห้ค่ะ พร้อมกับเฉลยสุดพีคเลยทีเดียวนะคะ ตั้มวราวุธเริ่มทำช่อง YouTube ของตัวเองครั้งแรกนะคะ โดยเผยคลิปแรกรายการใหม่นะคะ รายการของตัวเอง ความลับจากพี่น้องเดอะสตาร์ค่ะ พูดถึงตั้มเป็นคนยังไงนะคะ กับรายการใหม่ของเขาค่ะ ตั้มตั้มตั้ม อี พี ศูนย์ค่ะ โดยตั้มนะคะโทรหาเหล่าเดอะสตาร์นะคะ คนสนิทหลายคนเลยทีเดียว โดยตอนหนึ่งนะคะ เจ้าตัวเนี่ยได้โทรหารุ่นพี่อ่ะบี้สุกฤษฎิ์วิเศษแก้วค่ะ ซึ่งกำลังปฏิบัติธรรมอยู่ที่วัดต่างจังหวัดนะคะ ตั้มบอกบี้ว่าตอนนี้เนี่ยแย่มากเลยทีเดียว อยากหาอะไรทำแต่ไม่มีเงินลงทุนนะคะ พี่มีสัก สองสามแสนไหม พูดตรงๆไม่กล้าพูดคิดอยู่ หนุ่มบี้ถึงกับหัวเราะเลยทีเดียวถามว่าจะทำอะไร ตั้มก็ดราม่าเป็นชุดใหญ่เลยนะคะ เป็นเรื่องเป็นราวว่าจะทำ YouTube ของตัวเอง ต้องลงทุนหลาย อี พี มีทั้ง production ทีมกล้อง ตอนนี้ผมเหลือเงินน้อยมาก ผมไม่มีงานเลย บี้เนี่ยยังถามอีกว่าช่องเนี่ยเป็นยังไง แล้วก็แน่ใจนะว่าทำไหว ด้านตั้มก็ได้อธิบายว่าจะทำเชิงวาไรตี้ ผมกล้าทำทุกอย่าง วางคอนเซปต์ว่าจะ collab กับคนนั้นคนนู้นคนนี้ เพื่อที่จะให้ยอดเนี่ยมันขึ้น ให้ยอดวิวมันขึ้นนะคะ อีกอย่างต้องจ้างนะคะ ทุกอย่างต้องใช้เงิน ขณะที่บี้นะคะ คนจริง สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ หนุ่มหล่อสปอร์ตใจดีสายเปย์อีกด้วยนะคะ ถึงกับบอกน้องว่าบี้เนี่ยเห็นตั้มเป็นคนมีศักยภาพคนหนึ่ง ถ้าตั้มทำน่าจะไปได้ดี พูดถึงตัวเงินมันไม่ใช่เรื่องที่สำคัญมากนะ บี้ก็ยินดีที่จะสนับสนุนตั้มละกันนะคะ งานนี้ตั้มถึงกับร้องไห้หนักมากเลยทีเดียว ด้วยความซาบซึ้งใจของบี้นะคะ บี้ยังย้ำอีกว่าทำให้เต็มที่สิ่งที่ตั้มฝัน ทำให้ตั้มมีความสุขได้ ถามว่าเงินเท่านี้มันมากไหม มันก็มาก แต่ก็ไม่มากนัก ยังจะพอสนับสนุนความฝันให้คนคนหนึ่งเนี่ยได้ ก่อนที่ตั้มนะคะจะเฉลยว่าบี้อยู่ในรายการตั้มตั้มตั้มค่ะ โดยโทรมาอัมบี้นะคะ เพื่อถ่ายลงช่อง YouTube ของตัวเอง โดยหนุ่มตั้มเนี่ยบอกว่าผมไม่ได้จะยืมเงินพี่ ผมน้ำตาไหลเพราะพี่ให้ยืมเงินซึ้งเลย ให้ยืมเงินเฉย ด้านหนุ่มบี้นะคะได้ยินตั้มเฉลยนะคะ ถึงกับร้องโวเลยทีเดียว และยังถามอีกว่า อะไรของตั้มเนี่ย ตั้มยังเฉลยอีกว่าอำทุกคนนะคะ เพื่อที่จะมาออกช่อง YouTube ของตัวเอง งานนี้หนุ่มบี้นะคะถึงกับขำลั่นเลยทีเดียวบอกว่า ถ้าไม่เฉลยนะคะจะไปเบิกเงินในวันพรุ่งนี้เช้าแล้ว โดยบี้ยังลั่นสุดฮาอีกว่าบี้ดีใจกับตั้มที่มีรายการใหม่ บี้ก็ดีใจกับตัวเองที่ไม่ได้เสียตังค์อีกด้วยพร้อมกับแสดงความยินดีกับน้องนะคะ ที่มีรายการใหม่ทำช่อง YouTube เป็นของตัวเอง
ผมพูดเพียงตรงเลยนะ คือช่วงนี้มันแบบมันแย่มากอะผมก็แบบคิดแบบจะทำอะไรใหม่ๆไว้พี่ในวงการอะไรเงี้ย ทีเนี้ยผมอะไม่มีทุนจะทำผมก็เลยแบบ
อืม อืม
เออแบบพี่มีสักสองสามแสนไหมอะไรเงี้ย อันนี้ผมพูดตรงๆอะผมไม่ก็ไม่กล้าพูดคิดอยู่นานแล้วอะไรเงี้ย
<laughs> แล้วทำอะไรมันอะไร
ผมจะทำ YouTube ทีเนี้ยพี่พอไปทำทำอะผมต้องลงทุนไปประมาณหลายๆ อี พี เพราะว่าผมก็ต้องมีทั้ง production มีทีมกล้องมีตอนนี้ผมมีเหลือเงินน้อยมาก เพราะว่าผมไม่มีงาน
อืม
พี่แบบพอช่วยได้ไหมอะไรเงี้ย
แล้วช่องเป็นยังไงอ่ะมีคอนเซปต์มีอะไรยังไงบ้างหรือยัง
เนี่ยผมก็จะปรึกษาพี่เรื่องนี้ด้วยว่าว่าเรื่องคอนเทนต์นะว่าพี่แบบมองผมเป็นยังไงปรึกษาทั้งเรื่องเรื่องคอนเทนต์ด้วยเพราะผมก็อยากรวบรวมข้อมูลว่าทุกคนน่ะเป็นกระจกของผมผมมองตัวเองไม่ออกรอบๆตัวผมอะเขามองว่าผมเป็นยังไงด้วย
แน่ใจว่าทำไหว
ผมมาคิดว่าผมมาจะทำแบบเชิงแบบวาไรตี้เลยพี่คือเพราะผมมาผมรู้สึกว่าผมอะกล้าทำทุกอย่างแล้วผมก็วางวางคอนเซปต์ไว้ว่าผมจะไป
อืม
collab กับคนนู้นคนนี้คนนั้นอะไรเงี้ยเพื่อให้ยอดมันขึ้นมันต้องจ้างไงพี่ทุกอย่างมันต้องใช้เงินด้วย
อืมในเบื้องต้นนะเห็นเป็นคนที่มีศักยภาพคนหนึ่งเลยนะที่เห็นนะนะแล้วก็เชื่อว่าถ้าเกิดทำแล้วเนี่ยมันจะไปได้ดีใช่ไหมฉะนั้นในเรื่องนี้เนี่ยไอ้พูดถึงตัวเงินน่ะมันไม่ใช่เรื่องที่สำคัญมากนะก็จะบอกว่าอ่ะงั้นก็ยินดีสนับสนุนก็แล้วกัน
ร้องไห้พี่ผมถ่ายรายการ
แต่ก็ขอให้ทำให้เต็มที่
แป๊บนึงผมไม่ไหว
ทำในสิ่งที่ฝันสิ่งที่คิดอะไรเงี้ยเออมันเป็นความฝันของมึงนะมันจะทำให้ได้มีความสุขได้อะไรเงี้ยไอ้กับตัวเงินเพียงเท่านี้มันก็ถามว่ามันมากไหมมันก็มากแต่มันก็ไม่ได้มากนักหรอกอะไรเงี้ยเออมันยังจะพอสนับสนุนความฝันให้กับคนคนหนึ่งได้ไอ้ก็ยินดี
ขอบคุณมากพี่พี่แป๊บนึงนะ
อืม
ผมขอเฉลยก่อน
อะไร
ตอนนี้พี่อยู่ในรายการตั้มตั้มตั้ม
เอา
ผมไม่ได้จะยืมเงินพี่แล้วผมต้องมาน้ำตาไหลว่าพี่ให้ยืมเงินน่ะซึ้งเลยอ่ะให้ยืมเงินเฉยอ่ะ
<laughs> เนี่ย เนี่ยรายการเลยตุ้มเป๋าป๋อปุ้งป๋อเป้อะไร
คือผมทำ YouTube ของช่องผมอี พีแรกผมก็จะแกล้งโทรไปอามว่าแบบขอปรึกษาเรื่องนี้นี่นั่นอะไรเงี้ยก็จะเฉลยตอนหลังไม่บอกก่อนว่าคือทุกคนเนี่ยเข้ามาอยู่ในช่อง
เออ อ่า
YouTube ผมแล้วเนี่ยตอนนี้ผม record ไว้หมดแล้ว
<laughs> โอ้ย
โอ้ยพี่ขอบคุณครับ
ไอ้บ้าเอ้ยแหมไม่เฉลยนี่จะไปเบิกเงินธนาคารพรุ่งนี้เช้าเลยเนี่ย <laughs> อ๋อแล้วนี่คือรายการใหม่เนี่ย
เออ ใช่ผมอามไม่เฉย
แหมตอนแรกก็ดีใจกับมึงนะที่มีรายการใหม่แล้วก็ดีใจกับกูด้วยที่ไม่เสียตังค์แล้ว
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมสำหรับเรื่องราวเล่าข่าวบันเทิงวันนี้ ร้อนแรงถึงอกถึงใจท่านผู้ชมกันไหมล่ะคะ ถ้ายังไงอย่าพลาดการรับชมรายการเล่าข่าวบันเทิงในทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาห้าโมงเย็นสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ